ดีครับ
อ๋อลืมไปมันก็นี่แล้วแต่งาน
ตัวนี้ก็จะเป็น Oppo เอ ห้าแปด นะครับ
ที่พาเพื่อนมา
ถัดมาเลยเป็นตัว Reno สิบเอ็ด นะครับ
แฟนมาดูหน้าแฟนหรอ
แล้วก็นี่ Reno สิบ ตัวเก่านะครับ
จนเพื่อนแบบลงไปกินข้าวเพื่อนจน
ถัดมาเป็น Xiaomi เอ สาม นะครับนี่
ปะ
ราคาย่อมเยานะครับ สองพันเจ็ดร้อย อ่าฮะ
แล้วกับคนเก่า
แล้วก็
มันก็เลี้ยงข้าวเพื่อนหรอก
เป็น Realme สิบเอ็ด Pro นะครับ
และอีนั่นก็แบบโดนจังหวะที่แบบอ๋อกินแล้วที่ร้านเลี้ยง
นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว สิบสาม ซี นะครับตอนนี้
เลี้ยงแกก็ที่พี่ซัมซุง
ทำไมนี่เลี้ยงบ่อย
ถัดมาเป็น ซี หกสิบ
มาว่า
นะฮะ
เป็นอะไรสรุปเป็นอะไรกันทำไม
สวยเลยนะครับอันนี้ ถัดมาเป็น เอ ยี่สิบสี่ อ่า
ก็กินกันทั้งร้านเดือนที่แล้วให้ปอยไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้เดือนนี้ยังไม่ให้
ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ
ตัวนั้นก็คือ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นซัมซุง
Special Set
นี่นะครับบรรยากาศหน้าร้านโดยรวมนะ นะฮะลองแวะมาดูนะครับนี่ บรรยากาศ location ดีเลยครับ